เหรียญครุฑเฉียงสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท จำนวนผลิตตรงนี้นะคะเขียนว่าสองห้าสองห้าแต่จำนวนผลิตจริงๆนะคะจะผลิตทั้งหมดห้าพศด้วยกันค่ะ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าดูตรงรูปนกวายุพักเนี่ยค่ะตรงตราสัญลักษณ์ของ กระทรวงการคลังนะคะนกวายุพักอยู่ตรงนี้ใต้คำว่าบาท จะเป็นตัวเลข ไทย ปั๊มทับไปบนตัวนก ตัวหน้าจะเป็นเลขสองตัวหลังจะเป็นเลขห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะเหรียญปอพศที่ผลิตน้อยสุดก็คือสองหกนะคะเลขสองกับเลขหก ผลิตน้อยสุดมีราคาณปัจจุบันก็ประมาณห้าร้อยขึ้นไปโดยประมาณนะคะ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานจากเมื่อก่อนเคยซื้อกันเป็นพันนะ โค้ดสองหกนะคะตรงนี้สองหก อ่าแล้วก็จะมีโค้ดสองห้ากับสองเจ็ดนะคะก็ราคาก็ลดหลั่นลงไป ส่วนสองแปดกับสองเก้าจะผลิตเยอะ นะคะก็จะมีทั่วไปถ้าสองปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเลยสองแปดกับสองเก้านะคะส่วนมากสอง หก กับสองเจ็ดจะหายากสุดนะไม่ค่อยจะเจอเพราะนั้นไม่ค่อยเจอสองเจ็ดส่วนมากจะเป็นเจอสองห้านะคะนอกจากที่ ที่สองแปดสองเก้าแล้วนะอีกอีกเหรียญนึงที่เจอก็คือสองห้าคงจะดูง่ายอะค่ะลักษณะเลขห้าคือเข้าหลังโก่งๆจะดูเห็นชัดแต่เลขหกกับเลขเจ็ดอะดูดูยาก จึงไม่ค่อยเห็น นะคะจำนวนผลิตค่ะเอ่อ สองหกจำนวนผลิตเพียงหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นนะคะสองสองหกค่ะพศสองห้าสองหกเนี่ยเลขสองกับเลขหกอยู่ตรงนี้นะคะจำนวนผลิต หนึ่งแสนเหรียญสองห้ารู้สึกจะห้าห้าแสนเหรียญมั้งคะ โดยประมาณเนี่ยค่ะ จำไว้นะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดจะมีราคาราคาแพงสุดก็คือสองหกค่ะดูโค้ดตรงนี้ค่ะแล้วก็นอกจากจะมีโค้ดตรงนี้แล้วก็ยังมีอ่าอะไรนะ พระเศียรเล็กอ่าพระเศียรเล็กงั้นราคาราคาหลายหมื่นเลยเป็นเหมือนกันเนี้ยค่ะแต่ครุฑนี้จะเล็กพระเศียรนี่ก็จะเล็กอันนี้ราคาแพงเลยแพงจริง ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยจะเจอนะคะราคาหลายหมื่นเลยแหละลองดูนะคะเผื่อไม่แน่ เผื่อเผื่อติดไปกับใครเนาะเผื่อใครมีเนาะ ขนาดเหรียญอะไรนะเหรียญบาทวัดนะเหมือนกันรุ่นเดียวกันพระเศียรเล็กเหมือนกันเหรียญบาทวัดพระเศียรเล็กก็ยังเจอกันในระบบหมุนเวียนอยู่กันอยู่เรื่อยๆ เหรียญบาทวัดก็เหมือนกันค่ะมีโค้ดเหมือนกันเลยค่ะ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเหมือนกันเออสองสี่สองสี่ไม่มี นะคะลองดูค่ะ